สภาพสวยๆรับซื้อหลักแสนใบเป็นแสน
อ๋อใบหนึ่งเป็นแสนใช่ไหม
อ่าใบ
ร้านบุรินทร์แอนทีครับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญเก่าทั้งไทยและต่างประเทศ รับซื้อเครื่องกระเบื้องลายครามเบญจรงค์เครื่องเงินทอง นาครับเช่าพระเครื่อง พระบูชา และของสะสมมีราคาทุกชนิดครับ
อันนี้เราซื้อ สองพันห้าร้อย ครับ
ตกใบละ
ตกใบละยี่สิบห้าบาท
ใบ
อันนี้เหรอซื้อแหนบ เจ็ดพัน
แหนบเจ็ดพันก็ใบละเจ็ดสิบบาทโอ้โหไม่ถึงร้อยสักใบ
ก็เจ็ดสิบบาทครับผม
แล้วมันต้องเป็นแบงค์แบบไหนถึงจะได้ราคาดีๆอ่ะพี่
อืม อ่านี่อ่านี่เดี๋ยวเอาให้ดูนี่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 คือแบงค์ที่มีราคาแพง
ใบนี้เหรอ
ใบนี้หนึ่งร้อยหน้าเดียวสภาพสวยๆรับซื้อหลักแสนใบเป็นแสน
อ๋อใบหนึ่งเป็นแสนใช่ไหม
อ่าใบเป็นแสนนี่ก็ใบเป็นแสนอ่าพวกนี้คือใบเป็นแสนหมดถ้าสภาพดีๆนะเนี่ยอย่างเงี้ยรับซื้อใบหนึ่งแปดหมื่นเก้าหมื่นแสนหนึ่ง
ครับผม เขาเรียกเขาเรียกแบงค์อะไรนะ
สิบบาทหน้าเดียวธนบัตรหน้าเดียวสมัยรัชกาลที่ห้าครับผม
โอ้ร้อยปีแล้วนะใช่ไหม
อ่า
ต้องแบบนี้นะถึงจะได้แบบหลักหมื่นหลักแสนใช่ไหม
ต้องแบบนี้ใบละเป็นหลักแสนนะหลักหมื่นหลักแสนหามาเลยนี่ เนี่ยอย่างเงี้ยเลขตองสามอย่างนี้หามาใบละแสนผมรับซื้อ
โอ้โหแล้ว ใบร้อยกว่าปีแล้วเป็นตองสามอีก
ใช่สภาพสวยๆเลขตองอย่างนี้หามาใบละเป็นแสนผมซื้อนะรับซื้อจริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยใบใบละหลายหลายหมื่นนะ
สุดยอดครับร้านนี้นี่ร้านนี้คือซื้อของแบบแหมหลักล้านก็ซื้อสิบล้าน
ของดีหลักแสนหลักล้านมีซื้อหมดเงินสดๆไม่ต้องห่วงครับ
ส่งรูปประเมินราคาได้ที่ ไลน์ แอท บุรินทร์แปดแปดแปด หรือ Facebook ร้านบุรินทร์แอนทีคหรือท่านใดสะดวกมาที่หน้าร้านสามารถมาได้ที่ตลาดคลองถมเซ็นเตอร์ ชั้นหนึ่ง ติดถนนวรจักร ตรงข้ามวัดพระพิเรนทร์ร้านเปิดทุกวันครับ